เอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม KINGNONKD Channel อีกแล้วนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวผลปีศาจนั่นเองนะครับผมหรือว่าเป็นผลเมระเมระเนาะเป็นของ S นั่นเองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นของซาโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์ครบหนึ่งร้อยไลค์กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมเนี่ยอย่าลืมจะกดติดตามและฝากกดกระดิ่งให้กับผมด้วยเช่นกันนะครับถ้าใครกดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยผมไปกันเลย โอเคนะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe ทุกการติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมจะมาดูทางด้าน skill ของเขาก่อนนะครับว่าจะมี skill กี่ skill นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคสำหรับ skill เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่ skill นะครับผมคือ skill E skill R แล้วก็ skill Z แล้วก็ skill X นั่นเองนะครับโอเคสำหรับ skill E เนี่ยใช้ค่า stamina นะครับผมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ ห้า วินั่นเองนะครับโอเคสำหรับ skill R เนี่ยจะเสีย stamina ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผมโอเคแล้วก็ delay เนี่ย สิบสอง วินาทีโหค่อนข้างจะนานอยู่นะครับผมประมาณนั้นนะโอเคสำหรับ skill Z นะครับผมใช้ stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ สอง วิเนาะโอเคสำหรับ skill สุดท้ายนะครับผมก็ใช้ stamina อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ cooldown นานที่สุดแล้วก็คือ ยี่สิบห้า เนาะก็คือ ยี่สิบห้า วินั่นเองนะครับก็แปลว่าเป็น skill ulti นั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองทดลอง skill ของผลเมละเมละเลยนะครับผมโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาทดลอง skill แรกเลยนะครับผมคือหมัดอัคคีนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะลองเลยนะครับผมผมขออนุญาตกระโดดนะทุกคนเออนะครับจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับโอเคสำหรับการที่ผมกดเนี่ยกด E ไปเนี่ยมันจะเหมือนกับง้างหมัดทุกคนเหมือนก็จะปล่อยได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมโอเคมาสาม สอง หนึ่งชึบ นี่นะครับผมมันจะเป็นรูปหมัดใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นรูปหมัดแล้วเป็นไฟนะครับผมโอเคสำหรับคนที่ยังไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวดูอีกทีนะคือมันเท่มากอะทุกคนโอเคมาสาม สอง หนึ่งชึบดูดิมันจะเป็นรูปหมัดนะครับผมแล้วก็ไปประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นผลที่ rare มากๆเลยนะครับสำหรับผล S นะผมบอกเลยว่าโคตร rare นะครับผลนี้นะครับโอเค โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สองนะครับผมคือ skill R นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมโอเค R สำหรับ skill R เนี่ยมันจะเหมือนกับทำทำอะไรเนี่ยเออนะครับผมมันจะเหมือนกับเอาแบบเอามือสองข้างนะครับผมมาประชิดกันแล้วก็ก้มหน้านะครับโอเคมันจะหลับปะเนี่ยทุกคนโอเคนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะสาม สอง หนึ่งชึบโอ้โหดูดิ ปะโถเว้ยทำไมเอฟเฟกต์มันอลังการงานสร้างขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นผลปีศาจที่แบบโคตรแจ่มนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองใช้อีกรอบเลยนะครับโอเคมามาแล้วนะผมมาสาม สอง หนึ่งชึบอื ดูดิเอฟเฟกต์โคตรอลังการอ่ะทุกคนโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดู skill ที่สามเลยนะครับผมก็คือ skill Z นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันว่ามันคือ skill อะไรนะทุกคนสาม สอง หนึ่งชึบ เป็น skill บินได้นั่นเองนะครับโอเคก็ถือว่าบินเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับ map นี้นะครับผมหรือว่าเป็น map ใหม่ของ PiratesWrath เนี่ยคือมันจะไม่เหมือน map เดิมนะครับสำหรับ map เดิมเนี่ยถึงใครฆ่า Devil Fruit เยอะหรือว่าน้อยเนี่ยยังไงมันก็บินเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าสำหรับแบบนี้เขาเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมการที่บินเร็วเนี่ยมันอยู่ขึ้นที่ Devil Fruit นั่นเองนะครับตอนนี้ Devil Fruit ของน้องเขาเนี่ยอยู่ที่สองร้อยยี่สิบแปดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเร็วนะทุกคนดูดิคือมันเร็วมากเลยทุกคนนะครับผมแต่ว่าสำหรับ map เดิมเนี่ยมันจะไม่นับค่า Devil Fruit เนาะคือแบบมันจะช้าไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็น map ที่แบบดีแล้วนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราลองมาดู skill สุดท้ายเลยนะครับก็คือ skill X นั่นเองนะครับผมเป็น skill สุดท้ายแบบน่าจะเป็น ulti อะทุกคนผมว่านะโอเคมาสาม สอง หนึ่งเราลองใช้ดูนะโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห my god โอ้ my god นะครับก็ถือว่าเป็น skill แบบอลังการงานสร้างนะทุกคนดูดิคือตัวแม่งกระจิตนิดเดียวนะครับผมแต่ว่าดูมันเสก เสกแสงอาทิตย์มาหรือเปล่าเนี่ยเออนะครับผมดวงอาทิตย์มาหรือเปล่าเนี่ยโอเคมาสาม สอง หนึ่งชึบโอ้โหเหมือนกับมันจะฟาดลงไว้ทุกคนแบบฟาดแบบปึ๊กอย่างเงี้ยเออนะครับผมถือว่าเป็น skill ที่แบบสุดยอดมากนะครับผมผมว่าน่าจะแรงมากๆเลยนะครับโอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเราลองมาดูอีกรอบเลยนะครับผมตอนนี้มันน่าจะ delay skill ก่อนนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้คนที่ดูอยู่นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับผมด้วยเช่นกันนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูอีกทีเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันนานจังวะประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าวินั่นเองนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับมาสาม สอง หนึ่งชึบมาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับครั้งนี้ผมจะไปทางนี้ดีกว่าโอเคฟาดเนี่ยมันจะฟาดลงพื้นนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับโอเคนะครับผมเป็นไงสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่เท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer to hold on my pants. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance.